สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ เรามาดูกันว่าคนมีคู่ราศีเมษในเดือนกรกฎาคม จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตาไม่เช็คพลังงานนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ในการ support ตา ทั้งการรับชมคลิป ไม่เอาดีกว่า ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนในการรับชมคลิป การกดไลค์ กดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้ตา การมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวง การ สมัครสมาชิก แล้วก็การต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ ว้าว Temperance ค่ะ 6 ไม้เท้า พลังงานดีจังเลย เนี่ย เจอ World เปิด 4 ใบก็พอ คนมีคู่ราศีเมษ ราศีเมษจริงๆ คุณใจดีจังเลยอ่ะ คุณสร้างสมดุลให้กับตัวเองได้ คุณรักโลก รักน้ำ รักซากุระ คุณรักในตัวเองได้ คุณห่วงใยคนอื่นอยู่เสมอ คุณเอาชนะ บางเรื่องได้รวมถึงมีบริวารที่ดีด้วยค่ะ บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศ บางคนมีแฟนอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อาจจะเป็นคนไทย แต่ไปโต ที่ต่างประเทศก็ได้ รวมถึงเป็นคนที่ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีณเวลานี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนมีคู่ราศีเมษในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรคะ 3 ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย โอ้โห คุณคือคู่แท้ของกันและกันหรือเปล่าเนี่ย อัศวินถือถ้วย ห้าไม้เท้าใต้สำรับ เป็นคู่ที่เอากันอยู่อะ หมายความว่า คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบหยุมหัว แต่ว่าอยู่ด้วยกันเรารู้สึกสบายใจอะ คุยกันรู้เรื่องนะคะ มาดูซิว่า ไพ่ Oracle อยากบอกว่าอะไรคะ คุณโชคดีมากๆเลยนะ ก้าวแรกเท่านั้นที่ยาก 2 2 3 3 3 3 3 3 เลข 333 คือเลขของคนราศีเมษนะคะ มาดูสิ มีขวัญกำลังใจ กล้าหาญ ประสบการณ์ที่ดี ตารู้สึกว่าความรักของคุณในเดือนหน้า ก็อาจจะมีตีกันบ้าง ก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นแผลลึกขนาดนั้น แต่คุณจะแบบคุยกันเรื่องของอนาคตอะว่าแบบ อยากจะทำในสิ่งที่ชอบบางอย่างนะ มีโปรเจกต์ที่แบบจะลงทุนบางอย่าง แล้วมันจะเติบโตเป็นในทิศทางไหน คุณจะเอามาปรึกษาคู่ของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะก้าวต่อไป คุณอาจจะไม่ได้แบบ รู้สึกมั่นคงว่าจะกล้าที่จะก้าวออกไปอะค่ะ หรือกล้าที่จะทำมัน แต่คู่ของคุณน่ะ เขาจะ support คุณว่า เฮ้ย ก็ลองดูก่อน ลองทำมันก่อน ไม่เป็นไร ถ้ามันแบบ มันอาจจะรู้สึกตอนแรกๆว่ามันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จอะในตอนแรกเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไร เธอก็ได้ทำแล้วไง อย่างเงี้ยค่ะ คุณมีคู่ที่ดีเลยนะ เป็นคู่ที่แบบบางทีก็ไม่ชอบขี้หน้ากันในบางเรื่องแต่คุยกันรู้เรื่องอะ แล้วก็ฮีลใจซึ่งกันและกันได้อะบางคนน่ะ กล้าหาญมากขึ้น หมายความว่าคู่ของคุณน่ะทำให้คุณรู้สึกกล้าหาญมากขึ้น คบกับเขาอะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกว่าเดิม แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธคนเป็น กล้าที่จะทำอะไรในชีวิตที่แปลกๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเดือนที่ตารู้สึกว่า คุณก็จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี้ย ก็จะแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนมีความรักมีคู่ ราศีเมษนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนเสมอเลยค่ะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีคนโสดราศีเมษด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคม จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ มาเริ่มมามอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อุ้ย เห็นแวบๆ ไพ่พลิกนะคะ 8เหรียญ 7ไม้เท้า 4ดาบ 9ดาบ คุณอาจจะมีความรู้สึกคิดมากก็ได้ค่ะ เรื่องคู่นะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่มีแล้วแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อสู้กับตัวเองอยู่ว่า เฮ้ย วางใจสิ วางใจสิ เธอมีแน่นอน บางคนใช้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดเรื่องคู่ บางคนไม่อาจจะแบบ ณ เวลาเนี้ย ปล่อยก้าวดาบไปละ ไม่คิดมากดีกว่า มาโฟกัสกับงานดีกว่า มาโฟกัสกับเรื่องบางเรื่องที่ฉันควรจะทำมัน นะคะ พยายามต่อสู้กับความคิดของตัวเอง พยายามปล่อยวางบางเรื่องได้เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีมาแวบๆ เพราะมันอาจจะเป็น safe zone แต่ก่อนว่าคุณอาจจะเคยแบบว่า คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะค่ะ ความรักเอยหรือเรื่องอื่นๆว่า เฮ้ย ฉันทำไม่ได้แน่เลยอะ ฉันไม่เก่งพอแน่เลยอะ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่คุณพยายามนะ คุณพยายามบอกตัวเองเสมอเลยว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เก่งมากแล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบ เป็นคนที่แบบใจดีกับตัวเองเยอะมากขึ้นมากๆ รวมถึงสร้างสมดุลให้กับตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าคนโสดในเดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไรบ้างคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย อัศวินถือดาบอะไรเนี่ย 8ถ้วย โอ้ยคุณ เดือนกรกฎาคมอ่ะ ตาบอกเลยว่า จะมีคนเข้าหาคุณเยอะมาก ตาบอกเลยนะ มันไม่ใช่ว่าคุณอยากโสดด้วยนะเนี่ย แต่คุณเนี่ยเฟ้นคว้าหาดาวอยู่ เนี่ย ชัวร์เลยอ่ะ มาดูสิ คุณมีเสน่ห์มากในเดือนกรกฎาคมจ้า คนโสด มีบางคนจะพยายามเข้าหาคุณ แต่คุณรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ไม่ใช่ว่าเป็นโสดแบบไม่จำใจจ้ะ ฉันยังไม่พร้อม ฉันรู้สึกว่าเขายังไม่ดี เนี่ย ไม่อยากฟังคุณตาแล้วค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พอใจกับคนที่เข้ามาหาค่ะ เนี่ย แต่ตาบอกเลยนะว่า บริวารของคุณจะช่วยหนุนนำคุณน่ะ ให้เหมือนกับว่าคุณอาจจะบอกกับตัวเองว่า ถ้าคนที่จะเข้ามาหาฉันน่ะ ถ้ามันไม่ชัดเจน ถ้ามันไม่รักฉันน่ะ ก็ไม่ต้องพาเขามานะ อาจจะคุยกับตัวเองเยอะก็ได้ค่ะคุณน่ะ เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากอะ หน้าตาดีด้วย เนี่ยเราก็แบบเลือกอยู่ค่ะคุณตาไม่ใช่ว่าแบบโสดแล้วไม่มีคนมาคุยนะคะมีหลายแบบด้วยตาบอกเลยในเดือนหน้านะคุณจะเจอคนหลายๆแบบที่เข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณแต่อยู่ที่ตัวของคุณเองว่าคุณจะพร้อมรับหรือเปล่า คุณอาจจะแบบบางคนนะคะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคมาแล้วก็กลัวว่าคบกับคนอื่นๆต่อไปเนี้ยก็จะเจอกับคนแบบนี้อีกหรือเปล่าตาบอกเลยว่าถ้าคุณยังมีความกลัวแบบนี้ค่ะมันจะเจอจริงๆคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาฉันไม่คิดฉันพยายามคิดใหม่ว่าเฮ้ยฉันสมควรที่จะได้รับรักที่ดีอะ แล้วก็ไม่เป็นไรประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ถือซะว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็พอละ คุณจะได้เจอกับคนที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจบางคนนะ บางคนอาจจะได้สละโสดก็ได้ในเดือนหน้า ในเดือนกรกฎาคมก็ได้เช่นกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะคะ บางอย่างบางสิ่งนะคะถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเลยอันนี้เป็นไพ่แห่งการ ไพ่ก็แค่ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนเอาเท่าที่เรารู้สึกสบายใจแต่คุณน่ะโคตรหล่อโคตรสวยหรือว่าเพศไหนก็แล้วแต่ในเดือนหน้านะปังมากๆเรื่องเสน่ห์ในตัวคุณนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดราศีเมษนะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีคนมีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะเรามาดูกันว่าคนราศีเมษในเดือน กรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะมาเริ่มมามอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการ support ทั้งการมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวงการรับชมคลิปการกดไลค์กดแชร์การกดปุ่ม Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ5ถ้วย The High Priestess The Emperor บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนอยากจะเจอ บางคนรู้สึกว่าคนที่คบอยู่อะคือคู่แท้ของคุณคือคู่บุญคู่บารมีของคุณบางคนรู้สึกแย่ กับบางอย่างอยู่ แต่ตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าจะรู้สึกแย่ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกแย่แต่คุณก็ไม่หยุดที่จะคิดว่ามันคือเรื่องหนึ่งเนาะที่ฉันจะต้องเรียนรู้เพื่อให้ก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะบางคนก็รู้สึกว่า มันคือมุมมองใหม่หรือได้เปิดมุมมองใหม่บางอย่างด้วยอะค่ะ ความรู้สึกของคุณตอนเนี้ย คุณพยายามที่จะชัดเจนกับตัวเองหรือว่ามีการพูดคุยกับตัวเองเยอะขึ้น ในสิ่งที่คุณได้เจอหรือกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณได้เจอนะคะ บางคนอาจจะ มีความอ่อนไหวบ้างก็ได้ ในระยะเวลานี้ฝันเยอะด้วยบางคน หรือมีสัญญาณบางอย่างบอกกับคุณว่า ณ เวลาเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะ มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากพยายามบอกก็คือว่า ในความผิดหวังอะ มันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่ในนั้น มันอาจจะมีเรื่องราวที่เป็น สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้มัน แล้วก็หามันให้เจอเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเสียน้ำตากับบางเรื่องที่รู้สึกอ่อนไหวณเวลานี้ก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ มันคือเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องผ่านการศึกษาเรื่องนี้ไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะจบการศึกษากับเรื่องนี้ได้นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่าคนมีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรคะ Death The Wheel of Fortune ค่ะ The Emperor 7ไม้เท้า 6เหรียญ 7เหรียญ ตาบอกเลยนะคะว่าบางคนจะจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตของฉันน่ะมันควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ไหม หรือ บางคนอาจจะไปต่างประเทศ แต่ บางคนอาจจะไปต่างประเทศแล้วมันก็อยู่ที่ตัวของคุณเองที่เป็นคนที่ไม่ชัดเจนก็ได้ นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าฉันไปต่างประเทศ ฉันก็อาจจะแบบ ไม่ได้สามารถที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับคนนี้ได้อะ ก็เป็นไปได้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการจบจากบางอย่าง ชีวิตของคุณกำลังจะมีอิสรภาพ นะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องไปเร่งรีบเนาะ ไม่ต้องไปเร่งรีบมัน ที่จะต้องตัดสินใจตอนนี้ก็ได้ ลองถาม ลองเช็คความรู้สึกของตัวเองให้เยอะๆอะค่ะว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่า ยังรู้สึกดีอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็รู้สึกไม่มั่นใจอะ ถ้ามันไม่มั่นใจ แล้วคุณสามารถที่จะเลิกหรือตัดจบได้อะ แล้วคุณไม่ทุกข์อะค่ะ ก็โอเค แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันทุกข์กับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยอะ แล้วจะต้องทำยังไงกับมัน ถ้าทุกข์ณวันนี้เรารู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่งอะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า คุณควรที่จะอยู่จุดนี้จริงๆหรือเปล่า อันเนี้ยต้องถามกับตัวเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันแล้วก็ให้มันแล้วไป ถือซะว่าทำบุญ ถ้าในความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณรู้สึกแย่กับมันนะ ก็ถือซะว่าทำบุญนะคะ หรือ การที่คุณรู้สึกว่าฉันจะตัดจบจากความสัมพันธ์นี้ยังไง เพราะฉันน่ะจะต้องไปต่างประเทศแล้วนะ ไพ่ก็บอกว่าจงแน่วแน่ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจอะอย่าไปทุกข์แทนคนอื่น ถ้าคุณจะต้องเลือกตัดเพื่อผลประโยชน์ของเขา รวมถึงตัวของคุณเองด้วยอะมันคือสิ่งที่คุณตัดสินใจได้ดีที่สุดแล้วณสถานการณ์นั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกๆคนมีเส้นทางของตัวเอง ไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ ว่าสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจอะมันเป็นเพราะคุณเลือกผิดหรือเลือกถูก แต่มันเป็นเพราะว่าเราจะต้องได้เจอกับเหตุการณ์นั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนั่นเองนะคะ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนเร่งรีบค่ะ ลองดูว่าโลกอะหรือพลังงานนะคะ เขาจะจัดให้คุณไปอยู่จุดไหนที่เหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะ ก็ถือเสียว่าเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้จบจากบางเรื่อง แล้วไปเจอคนที่ดีกว่าก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ